ดักทีละตัวสิ โอ้โห เก่งจังเลย
อูกา
เออ โอ้โหสลัดละห้าตัว นับหนึ่งด้วย หนึ่ง เอาปูตก
เอ
จับ
อุย อุย
จับ ก็จับมันสิ จับ เอาที่จับยังไง จับยังไงได้ปะ
อี
จับมันสิ จับมันขึ้นมา จับดีๆ อย่ามันหนีบนะ
อี
จับมันขึ้นมาสิ
อุย
จับมันขึ้นมา อ่ะ ได้ไหม เฮ้ ฟ้าจับได้ มีอีกเปล่า
อุย
โอ
อู
้ ปูกำลังมีไข่นอกด้วย กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอีกเปล่า
เออุยอุย
อ่ะพอแล้ว น้ำไม่มีแล้วไปล้างทรายออก ไปล้างทรายออก พอแล้ว ไปล้างทรายออกไป อุ้ยนี่ไง อีกตัวหนึ่ง สิบตัวพอดีเลย โอ้โห ใครมันช่างหาปูนะ โอ้ย โอ้ย สุดยอดยังสุดยอด นี่อ่ะลุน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 ปูดีดีลุนปูดี เอาลุนไป ปูไปเที่ยวแล้ว ปูจะไปเที่ยวแล้ว บุญบุญ บุญบุญ ปูจะไปเที่ยวแล้ว เราไม่จ้าปู ปูมาแล้วตัวละบาท เอากลับรถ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  กลับรถกลับรถอ๋อ ปูมาแล้วจ้า ปูมาแล้วจ้า ปูมาแล้วจ้า
โอ้ อี
ปูเยอะเปล่า
อุเอ โอ้ โห
เอาน้ำหกเลย ไปตักน้ำมาใส่ไป แปลถังมา ถังถัง
โอ้ นี่
เอาลุน
เอ
เอาลุนเอาปล่อยปูไหมปล่อยปูลงน้ำไหมกลับบ้านนะ กลับบ้านนะคะ ปล่อยปูลงน้ำก่อนนะ ได้ไหม ปล่อยปูลงน้ำนะลูกนะกลับบ้านนะเรากลับบ้านกันนะโอเคเปล่า อ้าวปล่อยปูลงน้ำแล้วอู้ยปูไปเยอะแยะเลย
เว้ยเว้ย
เอาเอาลงไปแล้วลงไปแล้วไหนตัวไหนยังไม่หงายมั่ง โอ้
โอ้
โอ้ ปูลงไปแล้ว
ไอ้
อันนี้ตัวเนี้ย
อ่า
เออกล้ามหลุดเลยเหรอ <laughs> ลงไปยัง ลงไปดิ bye bye ปูก่อน เฮ้ยปูไปดูแล้วเฮ้ย ไปไปหมดยังปูหายหมดแล้ว นี่ special ลูกปูม้าโอ้โหวิ่งไวมาก แต่ที่เราเห็นแสดงว่าปูลมอ่ะ แต่อุ๊ยดึงขามันดูขามัน เอาฟ้าแบมือ ไหนให้แม่ดูหน่อย นี่ลูกปูม้าเราฟ้าจะมาปล่อยปูม้า อ้าวปูม้าไปแล้วตกไปแล้ว เอ้ย อีแม่ก็จับได้อีกละ <laughs> จับแน่นๆนะ ไหนปูม้าปล่อยไหน นี่ไงปูม้าเอาไปไหนแล้ว เดี๋ยวก่อน นี่ปูม้าอันนี้ปูม้าของแท้เลย เพิ่งเห็นลูกๆมันนี่เอง จะจับได้ไหมนะ จะจับได้ไหมนะอย่าจิ้มลงดินดิ เดี๋ยวมันตายสิ อ่า อันนี้ไงลูกปูม้า อุ้ยทิ่มมือแม่ เลือดออกเลย เลือดออกเลยเนี่ย แผลอะ เป่าให้หน่อยดู เฮ้ยฟ้ามีลูกปูม้าด้วยอ่ะ อืม เนี่ย เนี่ย เจ็บมา ล้างก่อนล้างมือก่อน หายแล้ว เอาปูม้าไปเล่นน้ำก่อน เอาปูม้าไปเล่นน้ำ เฮ้ยอ้าว นี่กล้ามใครอ่ะไม่ใช่กล้ามปูม้าใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ปูม้าของแท้ที่เราเล่นอยู่ปูลม
อืม
อ่ากล้ามปูม้ากับปูลมก็ต่างกันเลย
อีอี
เออจะกลับบ้านแล้วจะเจอปูม้าซะงั้น
เออ เฮ้ย
เอาสายใส่ดิ โอ้ปูม้าดูนี่ลูกปูม้าเนาะวิ่งไวมากเลย
เย่ เย่ เย่โอ้ อืม